สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมแมนโกศินทร์นะครับ ทาง Player Number 10 และทาง Line at Sport News รวมถึงทาง Channel นะครับ One Man Show TV ใน YouTube ด้วยครับ ก็ฟังแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ข่าวบอลไทยที่ผมนำมาฝากกันเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่มี ผลแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับแฟนบอลทุกๆทีมด้วยนะครับ ก็ใครทราบอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันละกันนะครับ ก็ฟังกันไป ส่วนใครไม่ทราบก็น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญเลย อย่างแรกนึงเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของ โควต้านักเตะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเลข 2 เท่าที่ได้ติดตามในโซเชียลมาก็มีความเข้าใจผิดกันอยู่เยอะนะครับ ว่าเดิมทีเนี่ยสามารถเปลี่ยนต่างชาติได้ 2 คนถูกไหมครับ ในซีซั่นก่อนๆ แต่ว่าปีนี้ เนื่องจากว่ามีเรื่องของโควิด -19 แล้วก็การที่มีการ ขยายนะครับฤดูกาลเลื่อนมาจนไปจบมีนาคมปีหน้านะฮะทำให้สัญญาของนักเตะค่อนข้างจะมีความคลุมเครือ แล้วก็มีช่องโหว่นะครับทำให้นักเตะหลายๆทีมเนี่ยก็ไปรับข้อเสนอจากทีมอื่น ซึ่งอาจจะให้เงื่อนไขสัญญาในเรื่องค่าตอบแทนนะครับค่าเซ็นที่เยอะกว่า ก็เลยมีการปรับโควต้าครับให้เปลี่ยนนักเตะได้ทั้งหมด 10 คนนะครับ10 คนเนี่ยรวมทั้งไทยและต่างชาติ แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติก็คือต่างชาติ 3 เอเชีย 1 อาเซียนนะครับ1เนี่ยเขาให้เปลี่ยนได้ถึง 5 คนเลยนะครับ รวมกันก็คืออย่างที่บอกไป3บวก1บวก1ต่างชาติเปลี่ยนได้หมดนะฮะเอเชียเปลี่ยนได้อาเซียนเปลี่ยนได้อีก1นะฮะส่วนถ้าเกิดทีมไหนไม่ได้เปลี่ยนต่างชาติเลยจะเปลี่ยนนักเตะไทยทั้งหมด 10 คนก็ได้ อันนี้ผมได้สอบถามมาจากวันนี้จากคุณแชมป์กรวีปริศนานันทกุลนะครับ ซึ่งก็ดูในส่วนของไทยลีก แล้วก็ได้เช็คกับทางคุณโจพาทิตสุภพงศ์ครับ ก็ยืนยันตามนี้นะครับว่าเลข 2 เปลี่ยนได้ 10 คนเป็นต่างชาติ 5 คน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน ปีนี้เนี่ยหลาย ๆ ทีมประสบปัญหาครับ ก็คือนักเตะในทีมโดยเฉพาะตัวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งตัวไทยก็ตามเนี่ยพอผลงานดีปั๊บแล้วสัญญากำลังจะหมดในช่วงสิ้นปีนี้ คือปกติสัญญาเดิมในซีซั่นที่มันไม่ได้มีเรื่องของการเปลี่ยนโปรแกรมเนี่ยก็จะหมดกันแบบตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีการข้ามปีไปนะครับ ก็เลยต้องมีการเจรจาเพื่อขยายสัญญาออกไปให้จบซีซั่นนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือบางทีมหลายทีมยังไม่ได้ต่อสัญญากับนักเตะนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมีการเรียกนักเตะเข้าไปพูดคุย อย่างที่เห็น ที่คุณฟลุกธนวัฒน์โพสต์ล่าสุดนะครับ ก็คือเรื่องของฟีฟ่ามีการเปลี่ยนนะครับให้เป็นกฎของการต่อสัญญาอัตโนมัติในช่วงเมษายนสำหรับฤดูกาลที่มีเรื่องของโควิดนะครับให้ต่อสัญญาอัตโนมัติไปจนจบฤดูกาลได้เลย อันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าข้อมูลทั้งหมดที่ผมเช็คมาแล้วจากทางทั้งคุณโจพาทิตทั้งคุณแชมป์กรวีทั้งสโมสรอื่นๆแล้วก็รวมไปถึงทางเอเจนต์ที่ทำงานกับนักฟุตบอลกับสโมสรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคือฟีฟ่าเนี่ยนะครับเขามีข้อแนะนำนะฮะเป็น strongly recommend ครับให้มีการเจรจาระหว่างสโมสรนักฟุตบอล เพื่อป้องกันปัญหาครับก็คือสโมสรกับนักเตะจะต้องมาคุยกันเป็นความตกลงยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับสโมสรอยากต่อนักเตะอยากต่อเพื่อจะขยายสัญญาออกไปจากจบสิ้นปีเป็นจบฤดูกาลอันนี้ต้องมาคุยกันมันจะคล้ายๆกับเคสของไทยลีกกับ True Vision ในเมื่อไทยลีกอยากให้ถ่ายจนต่อไปแต่ว่า True Vision บอกว่า 25 ตุลาคมพอแล้วอันนี้ก็คือเป็นความที่ True Vision ไม่ตกลงตามด้วยหรือว่าอย่างในบอลไทยนักเตะไทยเองเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมเนื่องจากว่าสโมสรมองว่าผลงานไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ลงสนามมากมายนักนะครับเขาก็มีการโยกย้ายไปทีมอื่น ทีนี้เนี่ยต่างชาติหลายๆทีมผลงานดีอาจจะดีกว่าที่ต้นสังกัดคิดก็คือดีทุกตัวเลยนะฮะจนมีทีมมาสนใจมาติดต่อตามกฎบอสแมนคือสัญญาเหลือไม่ถึง6เดือนสามารถจะเจรจากับทีมไหนก็ได้นะครับเป็นการล่วงหน้าพอหมดสัญญาก็ย้ายทีมได้ซึ่งตอนนี้กำลังเกิดแบบนี้ขึ้นอยู่ในสโมสรในเมืองไทยหลายๆทีม ทีนี้มันอยู่ที่การวางแผนของแต่ละทีมและนะครับการวางแผนการวางการกำหนดการของทีมเนี่ยนะฮะว่าจะต้องต่อสัญญากับนักเตะเมื่อไหร่อย่างผมที่เช็คกับทางชลบุรี FC เขาก็มีการต่อสัญญากับนักฟุตบอลตั้งแต่ช่วงโควิดเลยตั้งแต่ที่บอลก่อนจะกลับมาแข่งขันนะครับคือก่อนกันยายนเนี่ยไปคุยต่อสัญญากับนักบอลไปแล้วนะครับให้จบฤดูกาลหรืออย่างเทโรก็ตามนะครับก็มีการต่อสัญญานักเตะต่างชาติไปให้มันแบบ เป็นแบบแฟร์ๆก็คือไม่ต้องรอดูผลงาน คุณจะผลงานดีหรือไม่ดีแต่ว่าเราเซ็นครอบคลุมเอาไว้ก่อนก็คือจนจบฤดูกาลนะฮะแต่ถ้าเกิดมาคุยทีหลังเนี่ยปัญหามันจะเกิดเพราะว่าถ้านักฟุตบอลผลงานดีปั๊บเขาจะมีอำนาจต่อรองเลยในเมื่อทีมเก่าก็อยากต่อทีมใหม่เสนอเข้ามาเอเจนต์ก็ทำงานก็ไปเสนอทีมนั้นทีมนี้แล้วทีมใหม่เขาก็ยื่นข้อเสนอมาแข่งกับทีมปัจจุบันเพราะฉะนั้นนักเตะก็เลยสามารถเลือกได้นะครับคือทางฟีฟ่าไม่ได้มีกฎว่าต่อสัญญาอัตโนมัติทันทีอันนั้นมันอาจจะกลายเป็นการมัดมือชกระหว่างสโมสรไปมัดมือชกนักเตะหรือว่านักเตะไปมัดมือชกสโมสรคือทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจร่วมกันนะครับและก็ควรจะคุยกันก่อนหน้านี้เพราะว่าพอมาคุยกันช่วงนี้มันช่วงใกล้จะเปิดตลาดและ28 ธันวาจะเปิดตลาดและสัญญานักเตะใกล้จะหมดแล้วคุยกันตอนนี้คุยยากเลยนะครับโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่เขามีระบบเอเจนต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คงจะยากในการที่จะต่อสัญญาอัตโนมัติเขาในช่วงแบบนี้นะฮะเพราะเขาเลือกได้นั่นเองอ่ะวันนี้เป็นข้อมูลกว้างๆแต่มีประโยชน์กับทุกทีนะครับก็ฝากกันเท่านี้ครับพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแมนกสินไปแล้วครับสวัสดีครับ